ทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะถึงกับทนไม่ไหวนะคะก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาให้ค่ะแล้วก็อยากจะฝากถึงปูมัณฑนาหาญหิมะทองคำด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงบอกว่าเนี่ยอยากจะให้มองสังคมสักนิดนึงเพราะมันมีผลกระทบกับชื่อเสียงค่ะจากกรณีมหากาพย์ลูกหมีรัศมีที่มีการทวงเงิน2ล้านกับปูมัณฑนาอดีตนางเอกชื่อดังที่มีการขึ้นโรงพักไกล่เกลี่ยกันนะคะแต่ว่าส่อว่ามีแววนะคดีจะยืดเยื้อโดยทางด้านของฝ่ายปูแล้วก็หาญหิมะทองคำค่ะบอกว่าเนี่ยมีเงินอยู่ที่ 1.4 ล้านแต่ยังไม่สะดวกจ่ายตอนนี้นะถามกลับเลยว่าอ้าวแล้วแบบเนี้ยคุณจะรับผิดชอบต่อชื่อเสียงที่มันเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับวงตระกูลยังไงบ้างแล้วก็จะมีการฟ้องฝั่งเจ้าหนี้ด้วยนะฟ้องเจ้าหนี้นะคะก่อนที่จะมีการพาดพิงผู้เสียหายรายอื่นๆอีกจนมีการแถลงข่าวฟาดกันเดือดนะคะโดยในรายการโหนกระแสเนี่ยล่าสุดเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้คุณหนุ่มกรรชัยได้มีการสัมภาษณ์ลูกหมีรัศมีลิลลี่เหงียนคุณอ้อมผู้เสียหายที่โดนยืมเงินนะคะแล้วก็พูดคุยกับฝั่งทนายปูมัณฑนาซึ่งคือทนายเนี่ยมาทำหน้าที่แทนคุณปูไม่ได้มากระทั่งมีการปะทะคารมกันตอบโต้กันอย่างดุเดือดจนงานนี้ในช่วงในท้ายรายการคุณผู้ชมคะหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็เลยอยากจะฝากถึงปูมัณฑนาแล้วก็หาญหิมะทองคำผู้เป็นสามีเนี่ยบอกว่าเนี่ยขออนุญาตนะขออนุญาตพูดเลยคือเหมือนยังไงอะการกระทำระหว่างทำรายการอะมันมีข้อมูลมาเยอะมากเลยนะระหว่างทำรายการอยู่เนี่ยรู้สึกเป็นห่วงปูกับหานจริงๆเลยแล้วอยากจะให้เคลียร์ทุกอย่างให้มันจบลงประเด็นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะหานปูคือมันง่ายนิดเดียววันนี้โอเคเข้าใจได้แหละคนเรามันอาจจะมีการหยิบยืมหนี้มันเป็นเรื่องปกตินะแต่มันจะไม่ปกติถ้าเกิดคุณไม่ได้มีการชำระเขาอันนี้มันไม่ปกติแน่ๆมันก็จะเป็นประเด็นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะขอให้ปูกับหานมองสังคมสักนิดนึงว่าสังคมเขากำลังมองแบบไหนเพราะมันมีผลต่อชื่อเสียงต่อไปของหานแล้วก็ปูด้วยนะวันนี้ถ้าเกิดหานเดินออกมาแล้วบอกว่าโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจบให้ผมเคลียร์ให้ทั้งหมด ผมเชื่อว่าคุณจะได้ใจคนเพราะคุณดูแลแทนเมียแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้ผมกังวลใจว่าสังคมเขาจะมองอีกแบบนึงเพราะวันนี้ต้องยอมรับว่าสังคมเท่าที่ผมดูนะร้อยละร้อยเลยนะคนที่กำลังบอกว่าเฮ้ยอ้าวแล้วเป็นหนี้เขาไม่จ่ายเขาอ่ะแล้วจะไปบิดเขาหรอผมว่าจริงๆอ่ะจะไปฟ้องเขาอีกเหรอไม่เป็นไรผมว่าไอ้ตรงนี้ผมเข้าใจคุณง่ายๆเลยนะเอาจริงๆเลยคือเอาเงินเนี่ยไปใช้คืนเขาซะจะได้จบหรือว่าจะไปทำสัญญาประนอมหนี้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปอ่ะแล้วก็ให้สังคมรับรู้ตรงนี้ซะให้มันจบๆไปเป็นเรื่องๆไปส่วนคุณจะไปฟ้องเขาว่าเขาทำให้คุณเสียชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันเนี้ยถ้าคุณรู้สึกเสียหายคุณก็ฟ้องได้แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเขาก็ฟ้องกลับมันมีอยู่เท่านั้นแหละแต่ถ้าวันนี้เกิดคุณปล่อยไปแบบนี้นะในสิ่งที่พี่อยากจะพูดจากใจเลยนะจริงๆเลยนะมันจะทำให้หานกับปูเนี่ยยิ่งทรุดลงไปอีกแล้วก็จะยิ่งไปพิสูจน์ว่าเฮ้ยฉันถูกฉันยืมตังมาแต่คุณไม่ควรมาทวงฉันแบบนี้นะผมเข้าใจว่าบริบทเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าต่อไปเนี่ยใครที่เป็นเจ้าหนี้จะต้องมาออกรายการทีวีต้องมาออกทีวีอีกมันไม่ใช่เลยนะ อยากจะฝากไปถึงปูมัณฑนาแล้วก็หานด้วย เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ละเอียดละอ่อนเหมือนกันนะคะก็อยากจะถ้าสมมุติว่าฝากไปได้หรือว่าดูอยู่เนี่ยก็อยากจะให้พิจารณาแล้วก็คิดตามสักนิดหนึ่งค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ